สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้ออีกแล้วนะคะ มาเจอเราซื้อก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเราซื้อนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะสไลด์แรกนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าอะไรคะจำกันได้หรือยังคะว่าคำประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีน คำว่า汉语汉语แปลว่าภาษาจีนนะคะวันนี้นะคะบทที่2ของเรานะคะ จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ第二课นะคะ บทที่2ก็จะเป็น课堂用语课堂用语ที่แปลว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูกันเลยว่าคำศัพท์เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างส่วนครั้งที่แล้วนักเรียนได้รู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ4คำใช่ไหมคะเป็นไงคะนักเรียนได้ลองฝึกพูดไหมคะส่วนครั้งนี้เราจะรู้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะนักเรียนต้องฝึกพูดด้วยนะคะจะได้จำได้นะ คำแรกค่ะคำวันนี้นะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ได้ลองสะกดหรือยังคะตรงพินอินนะคะ อันนี้อ่านว่าชูนะคะซูนะคะแปลว่า หนังสือนั่นเองนะคะชูแปลว่าหนังสือ ต่อไป คำที่สองนะคำนี้คำว่าตุ้ย ตุ้ยอ่านว่าตุ้ยนะคะแปลว่าถูกนั่นเอง ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะอ่านว่าซัวชัวแปลว่า พูดนะคะพูด คำต่อไปค่ะคำนี้ค่ะอ่านว่าปู้ปู้ ปู้แปลว่าไม่นะคะ รู้ไปแล้วนะคะสี่คำคำที่หนึ่งค่ะเมื่อกี้เลยคำว่าชู ชูแปลว่าหนังสือนะคะถ้าใครออกเสียงเป็นรอเรือควบกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะออกเสียงเป็น ซูก็ได้นะคะซูแปลว่าหนังสือนะคะแต่ถ้าใครที่ออกเสียงเป็น ซอโซ่รอเรือสระอูได้เนี่ยก็จะเก่งมากๆเลยนะคะก็จะอ่านว่าชูชูหนังสือนะคะต่อไปค่ะคำที่สองนะคะตุ้ย ตุ้ยตุ้ยแปลว่าถูกนั่นเองค่ะอย่าง ข้อที่3ก็จะเป็นคำว่าชัว คำนี้เวลาออกเสียงก็จะแบบมีรอเรือแทรกอยู่ด้วยนะคะก็จะเป็นซอเซอร์รอเรือแล้วก็สระอัวนะคะก็จะเป็นซัวชัวแปลว่าพูดนะคะแต่ถ้าใครออกเสียงว่าชัวไม่ได้ออกเสียงว่าชัวก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะต่อไปคำที่สี่ค่ะอ่านว่าปู้นะคะปู้ปู้แปลว่าไม่นะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งเนี่ยก็คือหนังสือของเรานั่นเองนะคะหนังสือนะ หนังสือเรียนอันนี้เลยนะคะหนังสือเรียนหนังสือ ชูต่อไปตุ้ยแปลว่าถูกก็อย่างเช่นนักเรียนทำงานมาแล้วเนี่ยถูกต้องนะคะก็ใช้คำว่าตุ้ยได้เลยนะคะต่อไปคำว่าชัวร์ชัวร์แปลว่าพูดตอนนี้เราชื่อน่ะ กำลังชัวร์อยู่นะคะคือกำลังพูดนะต่อไปคำว่าปู้ปู้แปลว่าไม่นะคะเป็นการห้ามอะไรต่างๆนะคะไม่อันนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราซื้อมีการบ้านด้วยค่ะให้ลองฝึกเขียนคำศัพท์เหมือนเดิมเลยนะคะไม่ยากนะคะ3ข้อนะคะ เราซื้อเลือกมาแล้ว3ข้อมีคำว่าชูคำว่าตุ้ยแล้วก็คำว่าปู้ ตามนี้เลยนะคะนักเรียนเขียนคำหนึ่งเนี่ย2รอบแบบนี้นะคะที่เราซื้อให้เขียนเนี่ยเพื่อเป็นการฝึกได้ลองฝึกเขียนตัวจีนดูนะคะสวยไม่สวยเราซื้อไม่ได้สนใจตรงสวยไม่สวยนะคะเราซื้อแค่ให้นักเรียนได้ลองฝึกการใช้เส้นนะคะว่ามันจะมีกี่เส้นเราต้องลากยังไงนะนักเรียนลองเขียนได้เลยนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะนักเรียนจะเขียนเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเราซื้ออยากให้นักเรียนได้ลองฝึกก่อนนะคะ3ข้อนี้นะคะอยู่ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะนักเรียนก็เขียนตามมาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็วันนี้หากมีใครสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้นักเรียนก็ทักมาหาเราซื้อได้นะคะในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะคะแล้วก็เวลาส่งงานก็อย่าลืมส่งให้เราซื้อในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะคนที่ทำงานครบเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะส่วนคนที่ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างก็อย่าลืมทำงานที่ค้างเนี่ยมาส่งเราซื้อด้วยนะคะส่งย้อนหลังได้นะคะไม่เป็นไรนะคะค่ะสำหรับวันนี้คลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกับเราซื้อใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ